สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toys และนี่ก็คือ episode Black Myth Wukong นั่นเองนะครับ เกมฮิตที่สุดณตอนนี้เลยนะครับผมนะผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ไม่ได้เล่นทุกวันยังไม่เคลียร์นะ ตอนนี้ถึง chapter ที่ 3 นะครับนะเจอเจ้ามังกรยังปราบไม่ได้นะ ค่อยๆเล่นวันละนิดวันละหน่อยนะคลายเครียด แต่เกมนี้เล่นแล้วมันไม่ค่อยคลายเครียดเท่าไหร่นะถ้าเกิดใครเล่นแล้วก็จะรู้ว่าหัวจะร้อนมากๆนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องเกม เรามาคุยกันเรื่องของเล่นของสะสมเช่นเคยครับ จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามหน้าปกเลยกับกระบอง wukong หรือว่ากระบองพิเศษของหงอคงนั่นเองที่เราเรียกกันนะไซอิ๋วหงอคงเฮ่งเจียนะ แล้วก็มาเป็นเกมฮิตทั่วโลกตอนนี้ตำนานไซอิ๋วนั่นเองนะครับ1ต่อ1จากค่าย HCMY นะครับจากฮ่องกงนะเดี๋ยวได้ดูกัน แต่มีจัดมาอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะครับ เป็นรัดเกล้านะครับผมนะเป็นงานพี่จีนนะไม่กี่ร้อยบาทเดี๋ยวเอาให้ดูด้วยนะ ของเล่นของสะสมสำหรับเกม wukong ก็เริ่มทยอยออกมากันเรื่อยๆนะค่ายก็เริ่มผลิตกันแล้วนะครับ มันมีนี่เลย Collector's Edition Black Myth Wukong นะครับ เปิด Pre-order ไปตอนก่อนเกมจะออก ตอนนั้นไม่เห็นก็เลยไม่ได้สั่งไม่ทันนะครับ เป็น box set แบบนี้ Limited Edition ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผลิตออกมาเท่าไหร่นะครับ มันจะมีนี่เลยนะ เป็นโมเดล1:6 wukong แล้วก็จะมีพวกมีรัดเกล้า มีสร้อย มีแหวน มี scroll อะไรแบบนี้เป็นชุดเลยนะ ตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วตั้งแต่ก่อนเกมจะออกด้วยนะ คนที่ pre-order ไปก็น่าจะได้กัน ไม่รู้ว่าที่ไทยมีกี่คนที่ได้นะ แต่ตอนนี้บน eBay ขายกันอยู่ 4-5 หมื่นบาทเลยสำหรับ box set นี้นะครับ ก็ปล่อยมันไปช่างมัน pre ไม่ทันไม่จัดแล้ว 4-5 หมื่นไม่ไหวนะ แต่ตอนนี้มันมีค่าย Queen Studio ครับ เพิ่งเปิดตัวที่งาน Wonder Fest ที่จีนนะครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองกับนี่เลยบัส wukong ใส่ชุดเต็มชุดเกราะแบบนี้เหมือนมากสวยมากรายละเอียด detail นะ ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าขนและก็ชุดนะครับ1ต่อ1ราคาเท่าไหร่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันใครอยากได้ลองเช็คตัวแทน Queen Studio ที่ไทยดูนะว่า Pre-order เท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีค่าย In Art นะครับ Studio จากค่าย Queen นี่แหละนะเป็นตัวเล็กๆนะมีทั้ง1ต่อ12 1ต่อ6นะครับมีทั้ง wukong เวอร์ชันชุดธรรมดาชุดเกราะ และก็มีรูปตัวนี้มาด้วยนะตือโป๊ยไก่ใช่ไหมตัวนี้เหมือนจะอยู่ในเกมด้วยยังไม่เจอเหมือนกันนะครับ แล้วเหมือนเห็นมีแวบๆ1ต่อ12 เป็นลายแบบว่าพวก Vanguard พวกตัวหัวหน้าตัวบอสที่เราสู้ด้วยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะปล่อยออกมากี่ตัวสำหรับ In Art Studio นั่นก็คือพวกของเล่นโมเดลของสะสมที่กำลังทยอยออกมานะ เดี๋ยวน่าจะมีออกมาอีกเรื่อยๆจากหลายๆค่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นของที่จีนไงพี่จีนจัดหนักอยู่แล้ว แล้วมันฮิตขนาดนี้ นี่เลยชิ้นแรกที่จะให้ดูครับมาเป็นกล่องสีดำแบบนี้เลยนะครับ ข้างหน้าก็เป็นรูปนี้เลย Black Myth Wukong เลยนะครับผม งานพี่จีนอันนี้ไม่ใช่ license นะ ได้มา790 หรือประมาณนี้มันจะมีหลายสีเหมือนกันนะเงินทอง เหลืองทองแดงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จัดมาแบบว่าเลือกเป็นทองมาเลยนะนี่ยังไม่ได้แกะออกจากพลาสติกเลยรัดเกล้าที่เรารู้จักกันดีจากไซอิ๋วนั่นเองที่เจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมเอ๊ะหรือพระถังซัมจั๋งงงเฮ้ยลืมนะก็ที่ใส่ไว้ที่หัวของหงอคงนะถ้าเกิดหงอคง ดื้อก็จะโดนรัดบีบหัวใช่ไหมครับนี่เลยอันนี้มาเป็นทองแบบว่าทองแอบทองเกินไปอยากให้มันมีแบบอารมณ์แบบเงาเงาดำๆหน่อยมันจะดูแบบนี่หน่อยอันนี้มันดูแบบเหมือนทองเก๊เลยเหมือนทองใครนะอุ้ย <laughs> นะใส่หัวได้ไหมเนี่ยแต่เป็นเหล็กนะอันนี้ไม่ใช่พลาสติกนะครับผมแต่ก็อ่ะโอเคละเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันตั้งขึ้นอย่างนี้หรือคว่ำลงตั้งขึ้นหรือคว่ำลงวะ อ่ะเดี๋ยวลองเทียบกับหัวก่อนไอ้เข้าได้เข้าได้เข้าได้โอ้โหอันนี้เข้าไปนี่ผมหัวโตนะเข้าไปอ๋อมันก็ง้างออกง้างออกได้อยู่อ่ะโอเคโอเคแข็งแรงอยู่ปุ๊บ เหมือนจะโดนเหมือนอารมณ์โดนรัดบีบหัวปวดหัวเลยตอนนี้ <laughs> อะไรประมาณนี้อ่ะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่สรุปมันด้านไหนเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูรูปแป๊บแต่สรุปมันต้องตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ อุ๊บ แอบเจ็บหัวนะ แอบออกอีกนิดนึงได้ไหม แล้วหัวเราไม่ได้กลมเหมือนขนาดเนี้ย โอ้ แอบเจ็บ อุ๊บ โอเค หรืออ่ะ นี่รอบๆ <laughs> ตรงนี้มันก็ไม่เต็มอ่ะถ้าเราง้างออกเต็มๆแล้วก็ดัดให้มันเป็นเชฟกับหัวเราก็ได้อยู่นะแต่ตอนนี้ก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันโอ้ แป้มมาแล้วครับผมไฮไลท์ของเราวันนี้กับกระบองวิเศษ <laughs> ของหงอคงนี่เลยมาเป็นกล่องแบบนี้ง่ายๆกล่องน้ำตาลไม่มี packaging อะไร HCMY นะครับอันนี้ pre-order ไปตั้งแต่ก่อนเกมออกแป๊บหนึ่งค่ายปล่อยรูปออกมาแล้วก็เริ่มผลิตใช้เวลาประมาณเดือน2เดือนนี่แหละแล้วก็มาถึงแล้วนะครับราคานะสั่งเจ้าเดิมเลยเพจนี้เลยครับ Super Hero Shop นะครับผม 2,890 บาทอะไรประมาณนี้ลองไปเช็คดูนะอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงนี่เลยเปิดให้ดูครับเปิดเช็คแล้วแต่ยังไม่ได้แกะออกมาเล่นเลยนี่มาเป็นแบบนี้นะครับ หนักประมาณ 4-5 โล นะใช้ได้อยู่เฮ้ยมีอะไรมาชิ้นหนึ่ง มีแหวนมาให้ด้วยอ่ะเอาไว้ทำอะไร แหวนหงอคงเหรอเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแกะเล่น อ่ะมาดูไปพร้อมกันเลยนี่คือหนึ่งในอาวุธนะครับที่เห็นตั้งแต่เด็กนะมันอาจจะไม่ได้เป็นรูปทรงแบบนี้ไม่ได้เป็นสไตล์ Black Myth Wukong นะแต่ไอกระบองหงอคงไซอิ๋วที่เราดูตั้งแต่เด็กเนี่ยรวมถึงกระบองของ goku ใน Dragonball นะก็เป็นหนึ่งอาวุธที่แบบว่ากระบองพิเศษยืดได้หดได้นะตั้งแต่ตอนดูนะหนังการ์ตูนตั้งแต่เด็กก็คืออยากได้มานานแล้ว <laughs> ในที่สุดก็มาอยู่ในมือข้าแล้ว ตอนรูปที่เขาปล่อยมาตอนแรกอ่ะไอเนี่ยเขาจะทำเป็นเหล็กหมดเลยแต่เหมือนมีปัญหาอะไรไม่รู้เขาเลยบอกว่าแจ้งมาเปลี่ยนวัสดุใหม่เป็น PVC แทน เป็นยางนะครับตอนนี้ก็คือนุ่มๆแต่ไม่ถึงขนาดเละนะก็ยังเห็นรายละเอียดเป็นรูปทรงเป็นอะไรอยู่สีทองก็ไม่ได้แบบว่าทองแบบว่าชุบเงาๆนะเป็นทองแบบว่าเวลาเราเห็นว่าทำสีอบสีมากับ PVC อ่ะแต่ลายเนี่ยมังกรอะไรก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่มีดอกบัวอยู่ตรงนี้ด้วยฟรึฟฟรึฟสองด้านเหมือนกันซึ่งก็ดีนะแน่นอนเวลาเนี่ยเด็กผู้ชายแบบเราเนี่ยชอบเอาไปควงเล่น อันนี้ก็ถือว่าดีเป็น safety ด้วยถ้าเกิดเรากระทงกระแทกตัวเราก็นะไม่ได้เจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดตีแรงๆมันก็เป็นอาวุธได้เหมือนกันนะครับนะคราวนี้ฟุบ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 แม่ควงเลยสนุก <laughs> ยืดยืดยืดยังไงฟุบหมุนเฮ้ยมันหมุนอย่างนี้เหรอ หมุนยังไงอะ ตรงนี้หมุนได้หมุนได้หมุนได้ แล้วยังไงต่อ มีกึกกึกด้วยนะ อ่ะได้ยินเสียงไหม กดปุ่มเหรอ ยังไงเนี่ยฮะ มันจะมีตรงนี้ที่มันหมุนได้เป็นเกลียวนี่หมุนตึ๊ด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 เนี่ยนะจะมีเกลียวฟึบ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  ลงมานี่แล้วก็ยืดอะไรนะอ่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฟึบ อ่ะหมุนลงมาดึงอันนี้ออกมาปึ๊บ อ่ะฟึบนี่ คราวนี้สมมติถ้าเราควงฟึบ เนี่ยนะปึ๊บไม่ได้ยืดอย่างนี้เหรอฟึบอ่ะ สุดแล้วเหรอแน่นแล้วนี่ อู้หู โว้ โง่ เท่ นะแล้วก็จะมีตัวหนังสือนะครับปุ๊บ ใครอ่านออกแปลให้ฟังหน่อยสินี่คาถาเสร็จจึง นะความยาวเดี๋ยววัดสิ เหมือนมันยืดได้กว่านี้ป่ะ ตอนนี้มันแค่ 1.31 เมตร สุดละดึงไม่ไปละก็ประมาณนี้เลยนะครับผมไอ้ช่องตรงกลางเนี้ยเป็นเหล็กนะอันนี้แล้วก็ตรงนี้เป็น PVC หุ้มมานะครับอย่างที่เห็นเลยนะก็เท่ดีนะก็ขนาดกำลังดีแหละจริงๆแล้วควงสนุกนะแล้วก็ต้องไปใช้อาคมใช่ไหมแล้วก็ปุ๊บกระโดดขึ้นไปเกาะสู้ <laughs> นะใครเล่นเกมก็จะรู้ว่ามันมีท่าอะไรบ้างนะพิล่าซุปนะในหงอคงก็เปิดตัวมาปุ๊บก็จะควงแบบเบาๆนะเวลาเรา save เกมฟุบแล้วก็ไว้ข้างหลังอย่างนี้ นะแล้วก็วิ่งลุยใช่ไหมฟรึบแล้วหลายๆคนก็จะบอกว่าไม่เจ๋งเลยพี่ถ้าเจ๋งได้นะมันต้องย่อส่วนแล้วเหน็บเก็บที่หูได้ใช่ไหมอ่ะมันทำได้เว้ยเดี๋ยวดู นี่เลยแล้วเราก็ไปเหน็บไว้ที่หูชอ ใช่ไหมแล้วเราก็ฟุบเรียกมันออกมา ฟุบ ฟุบนี่กลับมาแล้ว กระบองพิเศษยืดได้หดได้ ฟรุบนี่เท่เลยเวลาหดก็แจ๋วเลยนะเวลาหดลงมาครับก็จบเก็บอย่างนี้ได้แล้วเดี๋ยวจะเอาไปแขวนไว้อยู่กับนี่เลยอาวุธของ Kratos God of War นะครับมันจะมีขาตั้งด้วยนะเห็นเขาโพสต์รูปลงมาใครอยากได้แบบเป็นขาตั้งไว้ที่พื้นแบบนี้นะไม่กี่ร้อยบาทลองไปเช็คดูมีชุดด้วย wukong ลองไปดูได้เลยที่เพจ Super Hero Shop นะครับ นี่แหละเหลือที่ข้างบนพอดีเลยกับอาวุธของ Kratos เราก็เอากระบอง wukong เดี๋ยวเอาขามาแขวนเอาไว้โชว์อยู่อย่างนี้แน่นะอาวุธจากเกม1:1เท่ไปเลยนะครับใครอยากได้ไปจัดกันละกันวู้